สวัสดีครับนะวันนี้นะมาพบกันอีกแล้วนะครับอีกเช่นเคยนะครับนะบังวาแนวทางสล็อตนะครับนะวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับนะ ไม่แนะนำไม่ทำตามนะครับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า18ควรได้รับคำแนะนำนะครับนะเดี๋ยววันนี้นะครับนะมากับเกมนะครับไก่แจ้คึกขนองนะครับนะไก่แจ้คึกขนองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกับนะครับนะวันนี้บังมากับทุน100 บาทนะครับนะ บังมากับทุน100 บาทเดี๋ยวเรามารอดูนะครับเดี๋ยวเรามาวัดดวงเล่นกันเลยนะ เล่นกันแบบเป็นละ12 บาทนะครับเดี๋ยวบังมาไปเล่น12 บาทไปวัดดวงนะครับนะวันนี้นะครับนะถ้าบวกก็ถอนนะครับนะ ครับนะถ้าบวกก็ถอนวันนี้จัดไปแล้วนะกับทุน100 บาทเรามารอดูกันนะว่าวันนี้เราจะแตกกันไปได้เท่าไหร่นะครับนะกับเกมไก่ชนวันนี้เราจะเข้าซุ้มตีไก่หน่อยนะน้องๆวันนี้เราเข้าซุ้มตีไก่กันหน่อยนะจัดไปเลยครับเป็น2 บาทสวยไปเลยครับดอกแรกก็มาแล้วครับนะคูณไปเลยครับน้องๆสวย scatter เข้ามานะร้องอ่ะครับผมนะดอกแรกเข้ามาแบบนี้นะมันๆแต่เช้าเลยมันๆแต่เช้าเลยมันๆแต่เช้าเลยสวยผม scatter มา scatter เข้าแล้วครับน้องๆนะครับนะบางวันทางสล็อตก็ฝากนะครับนะเกมไก่คึกขนองไว้ด้วยนะครับวันนี้นะครับนะไก่แจ้คึกขนองนะครับเดี๋ยวเราดูนะวันนี้นะว่าเราจะบวกไม่เท่าไหร่นะครับนะกับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะกับไลน์นี้เราจะบวกไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ฝากเกมไว้ด้วยนะเป็นเกมของค่ายPG นะครับนะครับฝากถอนรวดเร็วทันใจนะครับนะระบบฝากถอน auto 1ไม่เกิน1 วินะครับนะไม่เกิน1 วิฝากถอนรวดเร็วทันใจนะครับน้องๆนะครับบางวันทางตอนก็ฝากไว้ด้วยนะครับโอ้ยเอาเรื่องครับผมนะวันนี้มาตีไก่หน่อยครับน้องนะวันนี้มาตีไก่หน่อยสวยผมนะเต็มไปดีครับทุน12ไว้เข้ามาแถวแรก รู้เรื่องครับผม สวยครับผมโอ้ยไม่ไหลไม่ต่อนะไม่ต่อนะครับนะโอ้โหรอบนี้แตกมาแล้วนะ นะแตกมา3,100แล้วนะเดี๋ยวรอดูนะว่ารอบนี้ลานะเข้า free spin นะจะแตกไม่ได้เท่าไหร่ สวยจัดนะผมนะวันนี้ไก่ชนก็ถือว่าเอาเรื่องว่ะนะครับนะไม่ได้ตีไก่นานแล้ววันนี้ขอตีไก่หน่อยแล้วกัน ครับนะวันนี้ขอตีไก่หน่อยแล้วกันนะวันนี้มา2,800แล้วโอ้โหเอาเรื่องว่ะนะครับเราปรับ bet เลย นะวิธีการไล่ bet นะครับน้องๆดูไว้นะวิธีการไล่ bet นะครับ เราอย่าไปหยองมันนะครับเราอย่าไปกลัวนะครับนะวัดดวงกันไปเลยนะครับนะ วัดดวงกันไปเลยครับน้องๆสวยครับผมสวยผมนะคิงแถวแรกสวยมาดี สวยจัดเจอคูณ5มาเลยครับน้องๆแตกแบบนี้บึมบัมซัมเบ้นะวันนี้นะผมบอกไว้นะแตกแบบนี้นะกระจายนะวันนี้กับเกมไก่ชน วันนี้กับเกมไก่ชนนะแตกแบบนี้นะบึมบัมซัมเบ้แน่นอนผมรับประกันแน่นอนนะวันนี้มีแจกกันอีกเหมือนเดิมเอาดิครับ scatter มาไหม scatter มาไหม scatter มาเข้าดอกนี้รู้เรื่องนะผมบอกไว้กินเต็มนะครับ กินเต็มนะครับกินเต็มนะครับไม่เข้าอ่ะกินเต็มมาอีกดอกเดียวรอ scatter มา scatter มาครับรออีกดอกเดียวน้องๆเข้ามาน้องๆลุ้นเอาลุ้นไปกับบังเลย scatter เข้าสวยครับผมนะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับนะ scatter เข้ามาแล้วน้องๆนะครับรอดูเลยรอชมกันเลยนะครับ สวยจัดไปดิน้องๆสวยจัดไปยาวๆไปครับผมนะ กินยาวไปก่อนเลยครับ สวยไปดิน้องๆวันนี้ไก่แม่งเดือดว่ะโอ้โหวันนี้ไก่แม่งตีโคตรเดือดอ่ะน้องๆสวยจัดไปโอเคมือมาแถวแรก คิวมา โอ้ยนะครับนะถ้า คุณอีกก็รอบนี้ก็ถือว่าสุดๆเลย นะครับถ้าคูณมาอีกรอบนี้ก็ถือว่าสุดๆเลยนะน้องๆนะครับนะบางวันนะครับก็ฝากเกมไปด้วยนะครับนะ เราไว้คุยกันสนุกสนานนะครับนะในคลิปนะครับนะอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะครับนะอาจจะมีคำพูดนะครับและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะครับนะไม่แนะนำให้ทำตามนะครับน้องๆนะครับบางทีมันลืมตัวนะน้องๆมันเพลินจัดนะครับ ไอ้ขี้ชอยขี้ชอละคนขี้เท็จ มาเพียงหวังเด็ดแล้วก็ไปไอ้ขี้ชอยขี้ชอต่อและไป สวยจัดโอ้ย3,900มาดิโอ้ย5,800ยังไม่หยุดนะรางวัล super mega เข้าวันนี้ดอกนี้ไปได้15,000ครับน้องๆถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ มันถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับนะเวลานี้นะครับนะโอ้ยช่วงนี้เกมกำลังแตกเลยนะครับนะช่วงนี้ก็เกมกำลังแตกเลยนะครับ นะครับใครอยากได้เวลาเกมแตกเวลาไหนนะครับทักมาหาบังนะครับเดี๋ยวบังจะส่งเวลาเกมแตกนะครับอัตราการแตกของเวลาการเล่นนะครับนะให้ทุกคนนะครับใครอยากได้ไหนบอกเลยนะครับ24,000เอาเรื่องครับผมเอาเรื่อง นะครับเป็น160ธรรมดาขอวันนี้ขอแบบไหลแบบชิวๆเลยนะ scatter เข้าอีกแล้วโอ้ยจะรั่วครับผมนะจะรั่ว นะครับนี่ครับผมวันนี้ตีไก่ วันนี้ตีไก่ไก่ต้องเข้าแล้วน้องๆสวย เอ้ยจัดไปเด้จัดไปเด้จัดไปเด้ เดี๋ยววันนี้เราก็ฟังเพลงเพราะๆเลยวันนี้บางเปิดเพลงแบบสายใต้เลยนะครับนะเป็นแบบว่าแนวใต้ ทั้งชุดเลยเดี๋ยวว่าจัดเพราะๆให้ฟังเลย
แค่อยากให้รู้ว่าถ้าผู้หญิงไม่รักจริง
หญิงไม่รักจริงก็
ก็ไม่ยอมให้มา
ให้มากิน
กิน
ให้มัน
ให้มันเย่เย
เย่ เย่เย่่
เย
โอ้ยไปดิ2,000คูณ 16รู้เรื่องครับผม20,000มาเอาเรื่องว่ะน้องๆเอาเรื่องว่ะ22,000แม่งคูณ16เมื่อกี้นี้แม่งสุดเลยนะครับเหลืออีก2หมุน
่
โอ้พันหน้าเดี๋ยวรอดูดอกคูณ18นะน้องอีกทีสุดท้ายไม่เข้าว่ะ เอาว่ะ24,000ก็เอาน้องๆนะถือว่ายังดีกว่าไม่ได้นะครับนะ
ที่ให้แล้วไม่ใช่ว่าง่ายแต่ที่ให้แล้วเพราะใจมันรักแต่เธอมาทำฉันอกหักทำฉันเสียหลัก
สวยจัด ครับนะรอบนี้มาครับเราเล่นกันที่เบ็ด 160นะครับวันนี้ไก่แม่งเกิดที่หมายเลยนะไก่แม่งตีกันสะบัดเลยนะครับอู้ยสวยจัดตีกันสะบัดเลยนะวันนี้ไก่แม่งตีกันสะบัดเลยสวยโอ้ยแม่ง 10 ไม่เข้า
อย่าบอกใครว่าฉันงา หัวใจไม่ใช่ของเล่นเล่นจนเบื่อแล้วก็โยนทิ้งไปเป็นแฟนไม่ได้เป็นควายแต่ฉันกินข้าวไม่ได้กินยา
ถ้า10เข้าดอกแรกนี่มีถึงกับมีเฮเลยนะ สวยจัดนะวันนี้โอ้ยฟังเพลงเพราะๆด้วย
ก็ขอเลิกบอกว่าเราไม่เข้ากันแต่ความจริงแค่หลอกฟันกันแล้งมาถึงเจ็บก็ยอมเจ็บอยากคบกันเย็นชาแต่ความรักมันบังตาและเห็นมาเป็นเจ้าชาย
สวยครับผมน้องๆ เจ โอ้ยเจแถวกลางแม่งไม่มา ไม่งั้นกิน
แค่อยากให้รู้ว่าถ้าผู้หญิงไม่รักจริงก็ไม่ยอมให้มากินให้มันเย่เย่เย่
อยากให้รู้แค่ผู้หญิงไม่รักจริงก็ยอมให้หมากินให้มันเย่เย่เย่วู้
ถ้ามันรู้ว่ารักแล้วจะทุ่มเท
สวยจัดครับผม คูณไปดิ คูณไปด
ก็ไม่เย่เย่เย่แต่เห็นแล้วต้องเสียใจ
ิ หวายเข้ามาเต็มไหมนะโอเคโอ้ยแถวแรก เกิดเลยนะครับเกิดเลยนะครับนะดอกนี้นะเกิดเลยนะ
ต่อจากนี้พอกันที่ไปให้บายไป
เกิดเลยนะครับนะดอกนี้นะครับนะแตกมาครับ26,000นะครับโอ้ถือว่าเอาเรื่องนะถือว่าเอาเรื่องนะโอ้ไม่ธรรมดานะครับนะ ถือว่าไม่ธรรมดานะวันนี้แตกกันแบบโหดๆเลยนะครับนะตอนนี้โอ้เวลามาแล้วโอ้ยมาเดี๋ยวดูวันนี้นะไก่มันตีขนาดไหนนะวันนี้ไก่เขาตีเป็นล้านนะผมบอกไว้นะคู่หนึ่งเขาตีเป็นล้านนะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมตีเงินล้านมากนะครับนะไก่ชนคู่นี้ของผมนะคู่ละ1.2 ล้านนะผมบอกไว้ คู่นี้ผมคู่ละ1.2 ล้านนะใครจะตีเงินล้านนะผมมาเจอได้เลยนะเดี๋ยวเราวันนี้ตีเงินล้านกันเลยโอ้โห scatter เข้าดอกนี้สวยไปดิครับ bet 280น้องๆนะครับเดี๋ยวเรามารอดูตัวคูณกันนะครับนะว่ามันจะขึ้นไปได้เท่าไหร่นะครับจัดไปเลยครับน้องๆ
ได้แล้วก็ขอลืมเราไม่เข้ากันแต่ความจริงแค่หลอกฟันก็แรงมาถึงจะก็ยอมจบไม่อยากเป็นเย็นชาแต่ความรักมันบังตาและเห็นมาเป็นเจ้าชา
เดี๋ยวเราดูครับนะว่าสะบัดไหมรอบนี้นะครับนะ สะบัดไหมครับนะ หน้าโอ้ยทีแรกหน้าก็ไม่สั่นเลย สวยจัดฟรีในฟรีเข้าวะ ฟรีในฟรีต้องเข้าแล้วนะ วันนี้แม่งไก่แม่งตีโคตรมันเลยนะน้องๆบางวันนี้บางขอแบบมันหน่อยแล้วกันนะ
ก็ไม่ยอม
ยอมให้หมากินให้มันเย่เย่เย่ โอ้ย784นะครับโอ้โหแตกโคตรน้อยอ่ะนะครับนะแตกโคตรน้อยอ่ะร้อยดอกเดียว คูณไหมนะนิ่งจัดนะครับนะนิ่งจัด นะครับโอ้เข้า scatter รอบนี้แตกมาโคตรรั่วเลยนะครับ เข้า scatter รอบนี้แตกมาโคตรรั่วเลยนะ1,800 บาทโอ้โห จะร้องนะ bet 280เมื่อกี้นี้ bet 160มันแตกกระจายนะผมบอกไว้ไปต่อครับผมนะน้องๆตีกันอย่าให้ยอมอย่าให้ยอมอย่าไปกลัวมัน เข้ามาดิครับดอกนี้ครับเข้ามาดิครับผมนะเข้ามาดิแน่จริงก็เข้ามาดิครับสวยไปดิครับผมนะ ไอแดงลูกพ่อครับผมไอแดงลูกพ่อ ไอแดงมันของจริงอยู่แล้วนะครับนะไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับนะสวยไปดิครับผมสวยไปดินะโอ้โหยิ่งลุ้นยิ่งมันวันนี้แม่งไก่แม่งตีดีเดือดจัดเลยนะน้องๆวันนี้ไก่ชนแม่งเดือดจัดเลยนะวันนี้บังขอแบบว่า แบบเต็มที่หน่อยแล้วกันนะวันนี้แม่งเดือดจัดเลยนะเกมไก่แม่งสุดๆว่ะ นะครับน้องๆใครที่ชอบเล่นนะเล่นไก่หรือว่าตีไก่อะไรนะมาตีกันได้นะ
ควายตัวใหม่ของเธอ
มาตีกันได้นะ ที่นี่ตีบวกแน่นอนนะไม่มีคำว่าตีแล้วไม่บวกนะครับนะตีแล้วบวกรับประกันเลยนะ ครับตีมีแต่บวกกับบวกนะครับนะใครตีมาใครตีที่นี่แล้วไม่บวกนะครับนะ เดี๋ยวมาเอารางวัลปลอบใจกับบังมาเลย เดี๋ยวมาเอารางวัลปลอบใจกับบังเลยนะครับนะใครมาตีไก่อยู่นี่แล้วไม่บวกนะรับรางวัลปลอบใจไปเลยนะครับน้องๆสวยจัดไปดิสวย scatter แม่งเข้ามาอีกแล้วดอกนี้น้องๆรออีกดอกเดียวรออีกดอกเดียวน้องๆน้องๆครับรออีกดอกเดียวครับน้องๆบังลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยเอ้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 ยโอ้ย รอต่อครับยังไหลต่อนะยังไหลนะยังไหลมาน้องๆ สวยจัดไปดิน้องๆโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่อยากจะเชื่อเลยนะวันนี้แม่งไก่แม่งเกิดว่ะ
น้ำลายมันฟรี
พูดอีกครั้งอีกที
ก็ได้ หากไม่รักแล้วก็ไปเธอไม่ต้อง
อธิบาย
ฉันไม่อยากฟังคำแก้ตัว
สวยครับผม scatter ต้องเข้าแล้วนะดอกนี้ โอ้เงียบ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  นะครับนะรอบนี้ก็เอาเรื่องอยู่ 20,000 นะครับนะ ครับเดี๋ยวเรามายัดกันแบบ มานี่หลักหมื่นมาเข้าแล้วนะผมตันกันที่ 2,000 เลย จัดไปน้องๆจัดไปนะสเก็ตโอ้ย scatter เข้าไป 2,000 น้องๆเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู4ตัวด้วยครับผม4ตัวด้วยนะครับนะเข้า4ตัวหมุน10ทีน้องๆเดี๋ยวรอดูเลยนะครับถ้า3ตัว7ครั้ง7ครั้งนะถ้า4ตัว10 10 10ที นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูนะรอบนี้บังถอนแน่นอนเอ้ยเดี๋ยวได้ถอนแน่นอนรอบนี้ผมบอกไว้วันนี้ไก่มันตีเดือดนะครับนะ ไอแดงลูกพ่อนะครับนะ ไอแดงลูกพ่อไก่เงินล้านนะครับนะ โอ้โหแตกมาแบบ นะครับ bet 2,000แตกมา 40,000 โอ้ย
ไม่มีใคร
จะรั่วอยากได้อีกนะอยากได้อีกนะแตกแบบโหดๆหน่อย โอ้แตกคนน้อยอ่ะแตกคนน้อยอ่ะคูณ10 40,000เอาเรื่องอยู่ดอกนี้ เอ้ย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 ไม่ธรรมดาว่ะ นะครับ 48,000 นะครับน้องๆมารอบนี้ต้องกินแสนรอบนี้ต้องกินแสนนะเออ รอบนี้ต้องกินแสนโอ้ย สวยไหมรอบนี้แสนไหมรอบโอ้ไม่แสน นะครับ 89,000 โอ้โหไม่ได้เงินแสนเลยเรา จัดต่อครับผมจัดต่อไม่รอแล้วนะครับผมนะวันนี้ไก่ตีเดือดจัดวันนี้ไก่ตีเดือดจัดไก่ตีเดือดจัดคูณไปเลยครับน้องๆคูณไปเลยครับผมรอบนี้ถือว่าจบครับผมโอ้ยน้องๆ ไม่ธรรมดาผมนะแม่งมาว่ะวันนี้ไก่ชนแม่งโอ้ไก่ชนบังแม่งวิ่งว่ะนะครับนะไก่ชนบังแม่งวิ่งว่ะตอนนี้มากันยับยับเลยนะครับนะแตกกันยาวๆเลยนะครับนะ แตกกันยาวๆนะครับนะเข้า scatter อีกแล้วนะครับ8ทีนะครับนะวันนี้8หมุน3นะครับนะ สวยไปเด้สวยไปเด้นะครับนะโอ้รอบนี้นะครับนะมีแตกล้านแน่ผมบอกไว้นะครับนะเล่นแบบนี้มีแตกล้านแน่นอนนะครับนะ สวยครับผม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 เอมาดิกินเต็มครับผม 19,000ต่อไปน้อง9มาแถวแรก9หน้า9หลังนะครับต้อง9ต้องมาโอ้ย9ไม่เข้าเจ สวยไปดิเจยังมาว่ะ9หน้าต้องมาแล้ว9หน้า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  สวยไหมรอลุ้น9อย่างเดียวโอ้ยเยี่ยแม่ง10โอเคน้องๆ ตัวเดียวนะครับโอ้ยจะรั่ว นะครับโอ้รอตัวเดียวมาแล้ว9เพิ่งลงโอ้ถ้ามา9ลงตั้งแต่ดอกแรกนะผมบอกไว้เต็มจอนะครับนะประวัติศาสตร์โลก bet 2,000เต็มจอแน่นอนนะผมบอกไว้9ไม่เข้า ตัวเดียวเองนะครับหมุนไปแบบว่าไหล4รอบ9ไม่เข้าเลยทั้งตัวมาเข้ารอบสุดท้าย นะครับจะรั่ว นะครับผมได้ฟรีในฟรีมาอีกนะผมได้ฟรีในฟรีมาอีกนะน้องๆแต่รอดูนะครับนะครับแล้วจบอันนี้นี่ได้ถอนแน่นอนนะผมบอกไว้ โอ้เงียบจัดเลย เงียบจัดเลยน้องๆ
สุขเถิดเราจะเศร้าทำไมกันเมื่อเยกันไม่มันก็ฟันแล้วทิ้งไป
ทำไมกัน เดี๋ยวกันไม่มัน ก็ทิ้งไป
ไฟอ่อยมีลวงไม่ชัวร์ก็หลบไป
สวยไปเลยครับผมคูณ 18 คูณ20 ไปเด้
ใจโสดมีไหมใครรู้ตัวว่าค่ำคืนนี้มีไหมมีไหมใครโสดได้โปรดยกมือยกแก้วขึ้นมา
ล้านมาว่ะเฮ้ยล้านมาว่ะตบมือหน่อยดิน้องๆตบมือให้บังหน่อยครับผมล้านสี่มาแล้ว ล้านห้ามาแล้วครับผมไหลกันยาวๆเลยโอ้โหรอบนี้แตก รอบนี้เข้าคือฟรีในฟรีอ่ะน้องๆ
ฉลองให้กับความรักที่ผ่านมา
เข้าใจป่ะเข้าฟรีในฟรีแม่งแตกล้านอ่ะ
เมื่อเขาไม่เห็นค่าก็อยากให้เห็นเขา
นะครับทีเดียวเลยครับนะกับ bet 2,000วันนี้เต็มหน้าๆเลย
สุขเถิดเราจะเศร้าทำไมกันไม่เยกันไม่มันก็ฝันละทิ้งไปไฟอ่อยมีลวงไม่ชัวร์ก็หลบไป
เต็มคาราเบลครับเต็มคาราเบล สวยจัด scatter ไม่ไหวไม่โอ้โห scatter ไหลกันมาแล้วเดี๋ยวเรามารอดูนะคลิปนี้เราจะหวดไม่ได้เท่าไหร่นะครับนะ
สายโสดมีไหมใครรู้ตัวว่าโสดขอมือหน่อย
นี่คือแบบฟรีในฟรี4รอบ นะครับนะ ฟรีใน ฟรี3รอบติดนะครับ ฟรีในฟรี 3รอบติด
อกหักเท่ากับโสด
ฟรีในฟรี3รอบติดนะน้องๆโอ้วันนี้แตกกันแบบสุดๆนะครับนะ แตกกันแบบสุดๆเลยครับน้องๆนะครับนะวันนี้นะครับนะคลิปนี้กับนะครับนะบังก็ต้องขอลาเพียงนี้นะรอบนี้นะว่าเป็นรางวัล
อกหักเท่ากับ
super mega ด้วยกับ bet 2,000ทุน100 บาทนะครับ ทุน100 บาทนะบังแตกมา1.7 ล้านเอาเรื่องครับ1.7 ล้านนะนี่ยังไม่หมดเลยนะครับนะแต่เวลามันไม่ได้แล้วนะครับน้องๆนะครับเวลามันไม่ได้แล้วนะครับนะวันนี้ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับนะเดี๋ยวบังไปขอไปถอนก่อนนะครับนะ1,700,000 บาทนะครับกับทุน100 bet 2,000เอาเรื่องว่ะนะครับนะต้องลาเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะบ๊ายบาย